ทุกๆคนจงดูนี่ที่ผู้ใหญ่บ้าน และจงใช้สายตาสองข้าง เหลือบขึ้นไปมองพลังของผมซะ ใช่แล้วครับ พลังของผมตอนนี้ก็สิบเก้าล้านเย้ ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงก็มาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะคะแล้วเราก็อยู่กันในเกมที่มันจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่ไม่ชื่อว่าเกม One Punch Man เอาละฮะคุณผู้ชมนะตอนนี้นะครับผมว่าคุณผู้ชมน่าจะสงสัยนะว่าทำไมพลังของผมเนี่ยมันขึ้นมาอย่างรวดเร็วอะไรขนาดนี้มันจะปรี๊ดปราดอะไรขนาดนั้นผมเนี่ยก็ได้ทำการนะครับแฮ็ก ไอ ดี ของคุณสีดามาเป็น ไอ ดี ของผมเองนะครับนี่ดูจากชื่อก็รู้แล้วกลายเป็นชื่อของผมไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงโปรดเรียกผมว่าโปรเต้นักแฮกเกอร์หยอกหยอกหยอกขอเฉลยก่อนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมเองนะฮะอันนี้เป็น ไอ ดี ของคุณสีดานะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณสีดาตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนจะหมด passion ไปชั่วขณะเพราะว่าเขาสุ่มการ์ด buff เนี่ยแล้วเขาเกลือเกินไปนะฮะแต่จริงๆรายละเอียดเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะเอาเป็นว่าผมจะบอกคุณผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอ่ะเอาเป็นว่าคุณสีดานะครับเขาสุ่มการ buff แล้วเกลือเกินไปเขาเลยให้ ไอ ดี ผมมาทำการเล่นก่อนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคุณสีดานะครับเขาก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้วเขาก็อนุญาตให้ผมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี นี้มันก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมตาสัญลักษณ์ของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นคนเบ่งกล้ามแล้วก็มีปีกโอ้โหยังเท่นี่แล้วคุณผู้ชมดูกรอบโอ้โหเป็นยังไงกรอบนี้ได้มาจากไหนครับเนี่ยทำไมมันเท่เลยขนาดนี้โอ้เท่จริงๆเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟของคุณสีดาเนี่ยเซิร์ฟที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยพลังของเซิร์ฟนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับกดเข้าไปดูกันเลยโอ้แล้วก็นี่ก็คือพลังของคุณสีดานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ ดี ของคุณสีดาเป็นโปรเต้ไปแล้วต้องพูดคำว่าโปรเต้อ่ะนี่ก็คือพลังของผมนะครับพลังสิบเก้าล้านโอ้โหเป็นยังไง <laughs> นี่สินะความรู้สึกของการได้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมันรู้สึกหอมหวนอย่างนี้เองนะสินะเพราะว่า ไอ ดี หลักของฉันเนี่ยอยู่เซิร์ฟสิบสองมานมนานไม่มีวี่แววแม้แต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยมันเป็นเพราะอะไรกันนะแต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันก็ได้เป็นอันดับที่หนึ่งแล้วสินะถึงจะเป็นเซิร์ฟที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองก็ตามว้าวและนี่คุณผู้ชมดูตัวละครสุดเก่งนะครับผมก็ได้เป็นที่หนึ่งด้วยก็คือเจ้ากาโร่นะครับพลังห้าล้านกันเลยทีเดียวกับห้าดาวม่วงแล้วก็ห้าดาวทองว้าวสุดจริงๆนะครับกาโร่ตัวนี้พลังโจมตีเก้าแสนเลยนะนี่อันนี้ผมปั้นเองกับมือเลยนะถ้าไม่เชื่อเนี่ยไปถามคนที่ปั้นดูก็ได้ประเด็นของวันนี้เนี่ยเราจะมาเอาเจ้าโบลอสนะครับที่คุณสีดาได้ปั้นเออไม่ใช่ที่ที่ผมได้ปั้นเองเนี่ยแหละนะครับนี่ฮะก็คือเจ้าโบลอสตัวนี้ที่พลังสี่ล้านหนึ่งแสนกันเลยทีเดียวแล้วดูคุณสมบัติพลังโจมตีเจ็ดแสนสี่ฮะโอ้โห เอช พี สองล้านสี่ความเร็วสามร้อยเก้าสิบเก้ากับอัตรา critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage critical อีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซตอุปกรณ์ครับก็จะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็จะเน้นเป็นโจมตีอัตรา critical แล้วก็โจมตีโจมตีแล้วก็มีโจมตี damage cri เพิ่มมาหนึ่งอันอ่าเจ้าโบลอสก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการตบบอสให้ดูไม่ใช่ตบสิมันต้องเรียกว่าเตะเพราะเราจะใช้โบลอสมาโชว์ในวันนี้นะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าโบลอสของผมเนี่ยจะทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะฮะและซึ่งทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับเราจะให้เจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยออกเป็นตัวแรกเพราะว่าบทขยี้ของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าบทขยี้ของตัวอื่นแต่ว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยไม่ได้ใส่เป็นอาวุธสามดาวนะแล้วก็กาโร่ออกสองแล้วก็โบลอสเนี่ยออกสามเลยนะเอาละถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาถึงนะผมจะให้เจ้าจักรพรรดิเด็กเดียทำการตีให้ติดบทขยี้ไปก่อนโดยการใช้ skill ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนไปจังหวะนี้แล้ว damage ที่แปดแสนสี่แล้วเขาก็ติดบทขยี้ไปแล้วแล้วก็จังหวะนี้ครับกาโร่ปล่อยเลือดหมัดไปครับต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 ุบตับตุบตับตุบตับและซัดไปทีครับสิบเก้าล้านโอ้กาโร่ ulti ทีเดียวสิบเก้าล้านนะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปครับตาเจ้าโบลอสครับทำการงัดไปมาดูว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะกับการ ulti ของโบลอสของคุณสีดาไม่ใช่คุณสีดาสิของผมเองลูกเตะราชันงัดไปที่หน้าโบลอสสิบสี่ล้านแล้วก็เตะไปอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ล้านครับคุณผู้ชมแล้วตัวหลังนี่เกลหรือการชุบถึงกับเวอร์ว่าโดนอะไรเผลอๆแป๊บเดียวหายไปเลยเอาละมาเริ่มรอบใหม่เดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้มันเล่นเองไปเลยนะครับแล้วจักรพรรดิเด็กก็ skill ไปจังหวะนี้แล้วติดบกขยี้ไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ตาเจ้ากาโร่ละหมัดละมวยไปครับตุบตับตุบตับตุบตับแล้วซึบไปทีเดียวสองล้านยี่สิบเอ็ดล้านไม่ใช่สองล้านแล้วก็โบลอสยัดไปสิบแปดล้านครับแล้วก็เตะเข้าไปหกสิบสามล้านนี่ตัวเดียวโดนตัวเดียวเท่านั้นหกสิบสามล้านครับถ้ามีตัวหลังมาลองเนี่ยมันจะโดนถึงเจ็ดสิบแปดสิบล้านกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเอาล่ะมันก็จะวน loop กันอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าโบรอสจะเตะเท่าไหร่อาจักรพรรดิเด็กก็ skill ไปก่อนครับแล้วก็กาโร่เหมือนเดิมครับ ulti ไปฮะโอไปดาโมชินเดลือแล้วก็ตื้มไปทีเดียวเท่าไหร่สิบสี่ล้านแล้วก็โบรอสทำการงัดเข้าไปสิบแปดล้านแล้วก็เตะเท่าไหร่โอ้โหห้าสิบเจ็ดล้านเรียกได้ว่า damage มันก็ไม่ค่อยเหวี่ยงมากนะก็อยู่ที่การติด critical นะฮะเอาละเดี๋ยวผมจะขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะนี่กดข้ามไปเลยมาดูครับว่าคุณสีดาตีบอสได้เท่าไหร่แปดร้อยหกสิบสี่แต่ว่ามันไม่ขึ้นเป็นสถิติสูงสุดนะแปลว่าคุณสีดาเนี่ยเขาต้องเคยตีได้มากกว่านี้แน่ๆนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโบลอสเนี่ยเตะดุเดือดมากๆแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเอาไปเตะบอสมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่มันต้องลองเอาไปเตะคน <laughs> ในลานประลองนี่แหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ProtaeXD เนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วก็ต้องลองกับอันดับสองหน่อยละกันนะคุณกระสอบทราย <laughs> คุณกระสอบทราย อาร์ อี แหมอยากจะพูดคำนี้มานานแล้วไอ้คำว่ากระสอบทรายเนี่ยโดนเขาตบมาเยอะแล้วเราขอพูดคำนี้กับคนอื่นบ้างละกันนะพูดแล้วรู้สึกมีพลังจริงๆนี่ครับและทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับกาโร่โบลอสนะครับออกก่อนเลยครับแล้วก็โกเกสึตามมาเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับกับคุณ อาร์ อี นะฮะกดสู้ไปเลยครับ มาครับคุณผู้ชมแล้วกาโร่ของผมครับเริ่มก่อนเลยครับแล้วดูกาโร่ครับเบี่ยงหมัดเบี่ยงเท้าไปจังหวะนี้หยดได้มาอยู่ที่เท่าไหร่ครับโอ้โหสิบล้านครับแล้วเขาตายไปหนึ่งครับแล้วเขาตายเกือบบททีมเลยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยของของเกียโรเกียโรครับมัน skill heal ขึ้นมาจังหวะนี้แล้วเขาก็ต่อยคืนมาฮะแล้วผมก็โดนโอไวเอดะเขาคืนมาบ้างแล้ว damage เขาของเขาอยู่ที่หกล้าน damage ครับแล้วก็ตาของเขาโอ้โหเรียกได้ว่าทีมของผมเนี่ยช้ามากๆเลยนะช้าแต่ชัวร์แน่นอนครับทีมนี้แล้วเขาก็ skill ของลูกไฟเพลิงมาครับโดน damage ไปแถวหลังแล้วเขาก็ตีธรรมดามาหนึ่งรอบแล้วผมสับเขาขึ้นหนึ่งที่แล้วเขาก็ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเขาก็ตีธรรมดามาครับแล้วก็ทำให้กาโร่เขาได้สับมาหนึ่งทีล้านสี่แสน damage แล้วผมก็งัดเข้าไปที่นกฟินิกแมนแล้วก็เตะลงไปจังหวะนี้ครับแปดล้านเก้าแสน damage ครับคุณผู้ชมแต่ว่านกฟินิกแมนมันไม่ตายครับแล้วก็ได้หมัดออกไปจังหวะนี้สองล้านเจ็ดแสนเรียกได้ว่าหมัดโกก็สื่อในเบามากๆแล้วก็ได้ตีธรรมดาไปครับติดมายอทอนครับเจ้ากาโร่ของเขานะฮะแล้วผมก็เรียกลูกน้องมาโจมตีหนึ่งทีลูกน้องที่ damage เยอะสุดก็คือเจ้ากาโร่แล้วสับไปหนึ่งล้านแสน damage แล้วเขาก็หลับไปเลยแล้วก็มาเริ่ม turn ใหม่ครับกาโร่ออกหมัดไปจังหวะนี้ damage อยู่ที่อือฮือสามล้านสามแล้วเขายังไม่ตายครับแล้วก็เขาสวนกลับคืนมามีคือบิดโยเจ็ดล้านหนึ่งแสนครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าไม่ระคายเคืองผิวผิวหนังมันแข็งแกร่งของทีมผมนะครับแล้วฟินิกแมนเขาก็หงลูกไฟเพลิงมาจังหวะนี้แล้วโดนสับคืนไปหนึ่งทีแล้วเขาก็หลับไปแล้วครับแล้วเขาก็สับคืนมาครับเจ้าซอมบี้แมนแล้วก็ยิงมาแทบจะไม่เข้าโอ้โหกูสื่อของผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งเลยดีกว่านะครับไม่ใช่เจ้าตัว damage ในจังหวะนี้ครับโบลอสก็ได้งัดขึ้นไปครับแล้วก็ปิดฉากเรียบร้อยแน่นอนครับนอนเทงเต้งไปเลยครับคุณลี <laughs> นี่สินะพลังของอันดับที่หนึ่งผมว่า damage มันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะทำการ boost damage เพิ่มอีกครับโดยการใส่เจ้าดรจีนัสไปนี่นะฮะใส่ดรจีนัสแทนเจ้าซอมบี้แมนไปเลยนะฮะเพื่อที่ boost damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราลองมาท้าสู้กับอันดับที่สี่ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง มาครับคุณผู้ชมแล้วมาถึงกับตาของผมไปก่อนเลยครับเจ้าการโรออกบัตรไปจังหวะนี้โอไมดะคือเซอร์เบโตแล้วก็ทำให้ไปที่สิบเอ็ดล้านครับแล้วเขาก็ตายไปติดไม่ดับไปสองตัวแล้วเขาก็ได้ไปเราในไม่ดะคืนมาบ้าง damage ของเขาอยู่ที่หกล้านครับคุณผู้ชมแล้วก็ตาของใครโอ้โหตาเขารัวๆเลยเขาโดนสับไปสามล้านสองแสนโอ้โหเมื่อกี้โดนสับไปสามล้านสองนะฮะแล้วเขาก็เตะมาที่หน้าของโกเกสึแล้วโกเกสึก็ตายไปเลยครับแปดล้านหกแสนเรียกได้ว่าโดนไปแรงมากๆแล้วจะเป็น turn ของเขารัวๆเลยนะฮะ เอาล่ะครับใกล้ได้เวลาโบลอสของผมนะครับแล้วก็โดนสับไปหนึ่งทีอ้าวสองปีเป็นติดไปดับไปอย่างนี้สวยมากๆแล้วก็ได้เตะไปที่หน้าโบลอสของเขาสิบสองล้านสิบสามล้านครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเตะหน้าในหลังเกือบแตกนะครับแล้วก็ได้เวลาจังหวะนี้ครับฟินิกแมน ulti ไปแล้วก็เกือบตายโดนไล่ตีไปอีกรอบนึงตับเดียวครับเรียบร้อยเรียบร้อยเลยฮะโอ้โห one turn kill ครับมาดูกับระดับห้าของเซิร์ฟดูบ้างนะฮะว่าจะเป็นยังไงจะทน damage ไหวหรือเปล่าครับพลังห่างกันห้าล้านเลย มาครับคุณผู้ชมแล้วโอ้โหแล้วมาถึงครับเจ้าคิงโอ้ทีนี้ยังเล่นคิงอยู่ด้วยนะครับแล้วเขาก็ ulti มาชิคเกอร์ไนโตโดนไปห้าล้านเก้าแสน damage ครับแล้วก็โดนสับไปหนึ่งทีโอ้คิงตายไปเลยครับคิงจริงๆคิงจริงจวยตายไปเลยคุณผู้ชมแล้วก็โดน ulti กาโร่หายไปเกือบหมดโอ้โหกาโร่ที่มันยังไม่ตายที่มันเหลืออยู่เนี่ยคือมันติดไม่ดับไม่ดิ้นนะฮะแล้วก็ได้เวลาครับโบลอสครับงัดไปจังหวะนี้แล้วก็ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วก็เตะเข้าไปโอ้โหสิบสามล้านเรียบร้อยเลยครับนอนเทงเต้งโดนตีเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมสิบสามล้านโอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถต่อกรกับผมได้เลยนะฮะเฮ้ยทำไมเออผมมันเก่งขนาดนี้วะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยเอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าโบลอสนะฮะแม่ก็เรียกได้ว่าเตะแรงถึงใจกันเลยจริงๆแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็แน่นอนครับว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงๆเลยนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับไปละจุ๊บๆ